สวัสดีอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้ ที่จะพาท่านผู้ชมที่ หมู่บ้านอามังกรสวรรค์
โอเค ไปชมกันครับ
ชมครับ
ครับนี่ครับ ไปครับ ยังไงครับ มันยังไงครับ ยังไงครับ ดูแล้วเป็นรู้สึกเป็นไงครับ
ตัวใหญ่ใหญ่มากมากเลย
อ๋อตัวใหญ่มากครับ
ดูสิเดี๋ยวพี่ลอง
มังกรสวรรค์ใหญ่มากครับ
ไปดูสิ โอ้
ครับ
ดูดิ
ดูสิ ดูสิเห็นไหม
นี่ตรงนี้มันจะเป็นรูปปั้น ครับ
ครับรูปปั้น
ตรงนี้มันจะเป็นรูปอะ
รูปปั้น
รูปปั้นอะไรอะไปขอดูหน่อยดิ
นะ
นี่รูปปั้นอะไรอะ
มันวัดเซี่ยวหลิมครับ
วัดเซี่ยวหลิมเหรอ
เดี๋ยวข้างในครับ
ไหนพิมพ์ลองจะเข้าไปดูครับ โอ้ ใหญ่มาก
ครับใหญ่มากครับ
โอ้ตรงนี้ก็มีเนี่ยมังกร
ใช่ครับมีมังกรครับ
อุ้ยมีนกมาด้วย อะไรเนาะ เอาตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ
ศาลเจ้าครับศาลหลักเมืองสุพรรณครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาตรงนี้